สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RosinantE TV ช่องคนรักเบนเทน คลิปนี้ผมจะพาทุกๆคนไปรู้จักองค์กรช่างประปากันแบบเจาะลึกเลยครับ ช่างประปาจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่บ้างนั้น ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไป ผมก็จะบอกไว้ว่าเบนเทนนั้นสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ เสียงไทยเสียงอังกฤษแบบครบทุกภาคจัดเต็มจุใจได้ทาง เอช บี โอ Go เลยครับเอาละก่อนจะไปเข้าสู่เนื้อหา ผมก็ต้องบอกก่อนว่า ผมเป็นคนที่พูดไม่ค่อยจะชัดอยู่แล้ว เพราะงั้นเรื่องการออกเสียงเรือ และลอลิงให้ชัดเนี่ยลืมไม่ได้เลยครับ ผมจึงขออนุญาตเรียกช่างประปาว่าช่างประปาเพื่อให้คลิปมันฟังได้อย่างลื่นไหลนะครับ รู้จักช่างประปา The Plumbers หรือที่ในภาษาไทยเรียกว่าช่างประปา เป็นชื่อเรียกแบบเป็นทางการขององค์กรบังคับใช้กฎหมายในอวกาศ ที่ใช้อุปกรณ์และอาวุธไฮเทคมากมาย เพื่อปกป้องจักรวาลจากภัยคุกคามและการโจมตีต่างๆ ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของจักรวาลเบนเทนมีชื่อเรียกแบบไม่เป็นทางการว่า Red Spot ครับ ต้นกำเนิดของช่างประปา ช่างประปาเนี่ยโดยพื้นฐานเป็นองค์กรของโลกที่ใช้ชื่ออย่างเป็นทางการว่า Plombières ซึ่งเขียนคล้ายๆกับคำว่า Plumber แต่มันเป็นภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าคนงานเหล็กไหล ซึ่งองค์กร Plombières นั้นรู้จักกันอีกชื่อว่า Earth Plumber หรือแปลไทยก็คือช่างประปาโลก ช่างประปาโลกถูกก่อตั้งขึ้นในช่วงปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โดยมีจอร์จวอชิงตันประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐ และเบนจามินแฟรงคลิน บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์อเมริกา ทั้งสองคนเป็นผู้ร่วมก่อตั้งช่างประปาโลกขึ้นมา และเป็นสมาชิกกลุ่มแรกด้วย เดิมทีช่างประปาโลกถูกก่อตั้งขึ้นมา เพื่อต่อกรกับพวกสิ่งเหนือธรรมชาติบนโลก เช่นซอมบี้หรือพวกภูตผีเท่านั้น พอยุคนั้นมนุษย์ยังไม่รู้จักเอเลี่ยน จนมาถึงในช่วงปีคศ หนึ่งพันแปดร้อย ที่เอเลี่ยนได้เริ่มมาเยือนโลก ช่างประปาโลกจึงเริ่มสู้กับเอเลี่ยนนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และที่ตั้งชื่อว่า Plombières ที่แปลว่าคนงานเหล็กไหล ก็เพราะอาวุธของ Plombières ส่วนใหญ่ในยุคนั้นเป็นอาวุธโบราณที่ทำมาจากเหล็ก เช่นปืนดาบศิลา อาวุธประจำตัวของจอร์จนั่นเองครับ ทำไมต้องใช้ชื่อช่างประปา อ้างอิงจากในเนื้อเรื่อง Plumber แปลเป็นไทยว่าช่างประปา และทำไมต้องใช้ชื่อนี้ล่ะ เพราะช่างประปาถูกก่อตั้งขึ้น เพื่อทำหน้าที่อย่างลับๆในการอุดรอยรั่วต่างๆ คอยปกปิดเรื่องราวของสิ่งเหนือธรรมชาติบนโลก ไม่ให้คนทั่วไปรับรู้ว่าบนโลกมีภูตผีปีศาจหรือเอเลี่ยนมาลุกราน คล้ายๆกับในหนัง Men in Black นั่นแหละครับ เพราะช่างประปาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องนั้น โดยหน้าที่ในการอุดรอยรั่วเหล่านี้ องค์กรลับนี้จึงใช้ชื่อว่าช่างประปา เพราะมันคล้ายกับการอุดรอยรั่วของท่อน้ำนั่นเอง ประวัติของช่างประปา จากที่บอกไว้ข้อก่อนว่าช่างประปาโลกถูกก่อตั้งขึ้นในช่วงปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โดยจอร์จวอชิงตัน และเบนจามินแฟรงคลิน ในชื่อเรียกว่า Plombières เป็นองค์กรลับที่มีหน้าที่คอยปราบภูตผีปีศาจไม่ให้ไปลุกลานคนทั่วไป จนมาถึงช่วงปีคศ หนึ่งพันแปดร้อย ที่เอเลี่ยนเริ่มลุกลานโลก ช่างประปาจึงเริ่มสู้กับเอเลี่ยนตั้งแต่นั้นมา โดยจากเนื้อเรื่องของตอน A New Dawn เบนและลูกได้ย้อนเวลากลับมาในช่วงปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ในขณะนั้นจอร์จวอชิงตันยังไม่ได้เป็นประธานาธิบดี เบนได้แนะนำให้จอร์จเปลี่ยนชื่อ Plombières ที่แปลว่าคนงานเหล็กไหล ไปเป็น Plumber ที่แปลว่าช่างประปาแทน และนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ Plombières เปลี่ยนชื่อเป็น Plumber ด้วยเหตุผลนี้ครับ
น่าจะเปลี่ยนชื่อภูมิเยไปเป็นช่างประปาแทนประธานาธิบดี
ประธานาธิบดี
จนมาถึงช่วงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อย ปูแม็กซ์ในวัยหนุ่มได้เข้าร่วมกับช่างประปาโลก และคู่ปรับตัวฉกาจของช่างประปาโลกช่วงนั้นก็คือวิลแก๊กซ์นั่นเอง แต่หลายคนก็คงสงสัยว่าช่างประปามันเป็นองค์กรระดับอวกาศนี่นา แถมก็ไม่ใช่องค์กรลับด้วย เพราะมีชื่อเสียงไปทั่วทั้งจักรวาล จากการให้ข้อมูลของคุณเดลิก เดิมทีแล้วองค์กรช่างประปาอวกาศกับช่างประปาโลกเนี่ยเป็นคนละองค์กรกันครับ และทั้งคู่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลย แค่บังเอิญใช้ชื่อเดียวกันเฉยๆ โดยช่างประปาที่เราเห็นปูแม็กซ์กล่าวถึงตลอดการเดินทางในภาคคลาสสิกคือช่างประปาโลกครับมีเพียงแค่ไซรีนเท่านั้นที่ทำงานในช่างประปาอวกาศ โดยช่างประปาอวกาศจะไม่ใช่องค์กรลับ แต่ทำหน้าที่เป็นเหมือนตำรวจอวกาศที่คอยตรวจตา ดูแลความเรียบร้อยในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก แต่หลังจากจบเนื้อเรื่องในภาคคลาสสิก และจบเนื้อเรื่องของ Ben ten Destroy All Aliens ช่วงรอยต่อก่อนที่จะขึ้นภาค Alien Force ช่างประปาโลกได้เข้าร่วมกับช่างประปาอวกาศ ทั้งสององค์กรจึงรวมกันเป็นหนึ่ง นับตั้งแต่ภาค Alien Force เป็นต้นมา โดยผมจะขอยกคำตอบที่คุณเดลิกผู้ดูแลภาค Omniverse ได้ตอบไว้มาอ้างอิงนะครับ ซึ่งแกตอบไว้ว่าช่างประปาในซีรีส์ดั้งเดิมเนี่ยเป็นองค์กรที่มีพื้นฐานมาจากโลก พวกเขาถูกเรียกว่าช่างประปาเพราะพวกเขาอุดรอยรั่วของข้อมูลลับต่างๆ เพื่อให้แน่ใจว่ามนุษย์จะไม่มีการค้นพบหรือพบเจอกับสิ่งมีชีวิตต่างดาว ดังนั้นการรวมช่างประปาโลกเข้ากับช่างประปาของทางช้างเผือก จึงไม่เกิดขึ้นจนกระทั่งหลังซีรีส์คลาสสิกและก่อนซีรีส์ Alien Force จะเริ่มต้นขึ้น ทีนี้หลายคนก็คงเกิดคำถามในหัว ว่าแล้วทำไมองค์กรอวกาศถึงต้องใช้ชื่อว่าช่างประปา นี่แหละครับจุดบั๊กของเรื่อง ที่แม้แต่ทีมงานยังมองว่าไม่สมเหตุสมผล คุณเดลิกแกให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า ผมยังคงสับสนเกี่ยวกับเรื่องที่ช่างประปา เป็นส่วนหนึ่งของตำรวจอวกาศ และทำไมตำรวจอวกาศถึงต้องใช้ชื่อว่าช่างประปา กับอีกคำตอบที่แกตอบไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ มันไม่สมเหตุสมผลเลยสำหรับสิ่งที่พวกเขาทำพวกเขาเต็มไปด้วยตำรวจอวกาศที่รู้จักกันไปทั่วทั้งกาแล็กซี่ ไม่ใช่องค์กรลับแบบใน Men in Black ที่ทำงานอุดรอยรั่วและรักษาความลับจากสาธารณะ สรุปก็คือคำถามที่ว่าทำไมตำรวจอวกาศถึงบังเอิญใช้ชื่อว่าช่างประปา แบบเดียวกับองค์กรลับบนโลก ก็ไม่มีคำตอบที่เฉลยเรื่องนี้ไว้ แถมประวัติของช่างประปาอวกาศนั้นก็ไม่มีข้อมูลปรากฏไว้ครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้างและสร้างขึ้นเมื่อไหร่กันแน่ช่างประปาบนโลกมีจริง เหตุผลที่ช่างประปาในเบนเทนใช้ชื่อว่าช่างประปา ก็เพราะมีหน้าที่ในการอุดรอยรั่วของสิ่งเหนือธรรมชาติบนโลก เพื่อไม่ให้คนทั่วไปรับรู้ แต่แรงบันดาลใจที่ทีมงานเบนเทนนำชื่อช่างประปาหรือ Plumber มาใช้เนี่ย ก็มาจาก White House Plumbers ที่มีอยู่จริงบนโลก เป็นชื่อของกลุ่มที่ได้รับมอบหมาย ให้ป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลลับ ไม่ให้หลุดสู่สาธารณะ ในระหว่างการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันแห่งอเมริกาครับ ตราช่างประปา ตราช่างประปาเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ออกให้ช่างประปา โดยทำหน้าที่เป็นทั้งตราสัญลักษณ์และตราประจำตำแหน่งในภาค Alien Force และ Ultimate Alien ตราช่างประปาจะมีสัญลักษณ์เป็นนาฬิกาทรายสีเขียว แบบเดียวกับของ Omnitrix และ Ultimatrix เพราะสัญลักษณ์นี้เนี่ยคือสัญลักษณ์สันติภาพทางช้างเผือก แต่ในภาค Omniverse มีการออกแบบตราช่างประปาใหม่ไปเป็นแผ่นที่มีวงกลมสีแดงอยู่ตรงกลางแทน สาเหตุที่มีการเปลี่ยนดีไซน์ของตราช่างประปา จากการให้คำตอบของคุณเดลิก เนื่องจากทีมงานของภาค Omniverse คิดว่าการใช้ตราช่างประปาที่มีสัญลักษณ์เป็นนาฬิกาทรายมันไม่ค่อยสมเหตุสมผล และพวกเขาก็ไม่ค่อยจะชอบมาสักเท่าไหร่ และด้วยเหตุผลนี้แหละครับที่ช่างประปาจึงได้รับอีกหนึ่งฉายาว่า Red Spot ในภาค Omniverse เพราะตราสัญลักษณ์แบบใหม่ที่มีจุดสีแดงนั่นเอง ซึ่งตราช่างประปาเนี่ยก็ไม่ได้มีไว้แค่โชว์โก้เฉยๆนะครับ มันสามารถใช้ประโยชน์ได้มากมายเลย มีทั้งฟังก์ชันการตรวจจับตำแหน่งในการสร้างแผนที่โฮโลแกรมที่สามารถระบุตำแหน่งของตราช่างประปาอื่นๆในอวกาศได้ มีฟังก์ชันในการติดต่อสื่อสารระหว่างกันกับตราช่างประปาอันอื่น แถมติดต่อกับ Omnitrix หรือ Ultimatrix ก็ได้ มี Universal Translator ที่ใช้แปลภาษาเอเลี่ยนต่างๆ สามารถใช้ในการตรวจจับรังสีที่ผิดปกติก็ได้ สามารถใช้ในการเข้าถึง Extranet ก็ได้ Extranet ที่ว่ามันก็คืออินเทอร์เน็ตที่ใช้กันในระดับอวกาศของจักรวาลเบนเทนครับ สามารถนำไปประกอบกับอาวุธไฮเทคบางชนิด เพื่อเสริมประสิทธิภาพของอาวุธนั้นได้ สามารถใช้ปลดล็อกประตูหรืออะไรก็ตาม ที่ใช้การล็อกแบบอิเล็กทรอนิกส์เรียกง่ายๆก็คือกุญแจผีเวอร์ชันไฮเทคนั่นแหละครับและสามารถใช้ตราช่างประปาสามอัน เพื่อปลดล็อกระบบทำลายตัวเองในยานอวกาศของช่างประปาก็ได้ นอกจากนี้ตราช่างประปา มักจะถูกส่งต่อให้กับลูกหลานของช่างประปา เพื่อใช้ยืนยันตัวตนในกรณีที่ถูกจับจากช่างประปาด้วยกันครับ ชุดช่างประปา ชุดของช่างประปาเป็นชุดเฉพาะที่ช่างประปาสวมใส่ระหว่างปฏิบัติภารกิจ มันถูกสร้างโดยเทคโนโลยีนาโนทำให้เหมาะสมกับทุกขนาดร่างกาย ซึ่งมันจะทำหน้าที่เป็นทั้งชุดเกราะและชุดอวกาศในตัวเดียว โดยปกติชุดช่างประปามักจะมีสีขาว แต่ก็มีสีอื่นๆด้วยเช่นชุดสีแดงของทีม Aqua Squad หรือชุดสีน้ำเงินของ Plumber Medic เป็นต้น ส่วนชุดช่างประปาที่เราเห็นในภาคคลาสสิกนั้นเป็นชุดของช่างประปาโลกครับ ฐานของช่างประปา ช่างประปาบนโลกนั้นมีฐานลับมากมาย ซ่อนอยู่ตามรัฐต่างๆของอเมริกา และมีฐานหลักอยู่ในเกือบทุกประเทศทั่วโลก โดยผมก็จะพาไปชมฐานต่างๆของช่างประปาที่มีข้อมูลบอกไว้นะครับ มาเริ่มที่ Plumber Headquarter หรือสำนักงานใหญ่ของช่างประปา เรียกกันง่ายๆว่าฐานแม่นั่นแหละครับ ข้างในจะเต็มไปด้วยระบบรักษาความปลอดภัยมากมาย และมีคุกพลังงานที่ใช้ไว้สำหรับคุมขัง ที่แม้แต่บิ๊กคิวก็ยังผ่านออกไปไม่ได้ เดิมทีมันแอบซ่อนอยู่บนโลก ต้องเดินทางผ่านทางเข้าลับในห้องน้ำภายในร้าน Max Plumbing ซึ่งเป็นร้านของ Max ในภาค Omniverse ก่อนที่ฐานนี้จะเคลื่อนย้ายเข้าสู่วงโคจรเหนือพื้นโลก หลังจากเหตุการณ์ในตอน The Final Countdown เพราะฐานช่างประปาของทุกดวงดาวจะออกแบบให้บินขึ้นไปบนฟ้าได้ในยามฉุกเฉิน และมันก็สามารถเดินทางเข้าออกได้โดยระบบเคลื่อนย้ายมวลสารหรือการวาร์ปนั่นเองครับ The Plumbers Academy หรือสถาบันช่างประปา มันคือสถาบันที่ใช้สำหรับฝึกสอนช่างประปาฝึกหัดที่ไม่ได้มีเพียงแค่ที่เดียว แต่มีสาขามากมาย กระจายไปทั่วทั้งกาแล็กซี่ทางช้างเผือก Plumbers Research Satellite Delta หรือดาวเทียมวิจัยของช่างประปา มันคือสถานที่ที่ใช้ฝึกอบรมสำหรับช่างประปาฝึกหัดครับ ภูเขารัชมอร์หรือชื่อเรียกเต็มๆก็คืออนุสรณ์สถานแห่งชาติเมาท์รัชมอร์หนึ่งในฐานลับของช่างประปาโลกในภาคคลาสสิก เป็นคลังอาวุธที่รวบรวมเทคโนโลยีล้ำสมัยต่างๆมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือ Sub Energy วิทยาการของเอเลี่ยน เป็นแหล่งพลังงานที่ว่ากันว่ามีพลังงานมากกว่าดวงอาทิตย์ถึง ยี่สิบ เท่า ที่ทรงพลังพอจะทำลายล้างทวีปได้ทั้งทวีป โดยหลังจากช่างประปาโลกเข้าร่วมกับช่างประปาอวกาศ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นฐานของช่างประปาอวกาศด้วย และเกร็ดน่ารู้ก็คือหนึ่งในใบหน้าทั้งสี่บนเขารัชมอร์ก็คือใบหน้าของจอร์จวอชิงตัน ประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกา ที่เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งช่างประปาโลกตามในเรื่องของเบนเทนนั่นเองครับ ฟอร์ตน็อกซ์ฐานทัพที่ตั้งอยู่ในรัฐเคนตักกี้ของอเมริกา ตามความเป็นจริงแล้วเป็นคลังเก็บทองคำแท่งสำรองของสหรัฐอเมริกา จากข้อมูลของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประมาณการว่ามีทองคำแท่งเก็บอยู่ในฟอร์ตน็อกซ์คิดเป็น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทองทั้งหมดที่อเมริกาครอบครองไว้ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆครับ มันเป็นฐานของช่างประปาเก่าของโลกที่ถูกปิดไปแล้ว เป็นหนึ่งในสองฐานที่มีกุญแจสำหรับเปิดสนามบังคับการที่เขารัชมอร์เพื่อเข้าถึง Sub Energy นั่นเอง หอคอย Space Needle หอคอยขนาดมหึมาที่ตั้งอยู่ในสหรัฐอเมริกา ฐานของช่างประปาโลกอีกแห่งที่ถูกทิ้งร้าง และเป็นหนึ่งในสองฐานที่ใช้เก็บกุญแจ เช่นเดียวกับ Fort Knox ครับ และจากข้อมูลที่เปิดเผยโดยคุณเดเวน ได้บอกว่าเคยมีฐานลับของช่างประปาบนดวงจันทร์ด้วย แต่มันได้ถูกปิดไปแล้ว ผู้นำของช่างประปา ในองค์กรช่างประปานั้นจะมีลำดับชั้นยศที่เรียงง่ายๆได้ตามนี้ครับ อันดับสูงสุดก็คือ Magistrata และ Magistratus ซึ่งถือเป็นผู้นำสูงสุดของช่างประปา รองลงมาก็คือ Magister ที่ถือเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูง และรองลงมาอีกก็คือ Agent หรือเจ้าหน้าที่ทั่วไป พวกเบนจะอยู่ในระดับนี้ครับ แต่พวกเบนจะไม่ใช่ Agent เต็มตัว เป็นเพียงแค่ตัวแทนเท่านั้น และลำดับล่างสุดก็คือพวกนักเรียนฝึกหัดที่ยังคงศึกษาทักษะอยู่ในสถาบันอบรมช่างประปาครับ ส่วนพวกผู้ช่วยช่างประปาเนี่ยยังไม่ถือเป็นช่างประปาอย่างเป็นทางการครับ พวกเขาจะต้องผ่านการฝึกในระดับนักเรียนซะก่อน เพื่อเลื่อนระดับไปเป็น Agent จึงจะถูกยอมรับว่าเป็นช่างประปาอย่างเป็นทางการครับ ที่กล่าวมาก็เป็นเพียงแค่ลำดับขั้นเท่านั้น เพราะช่างประปาทุกคนไม่ใช่นักสู้ ช่างประปาส่วนใหญ่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย นักสำรวจ ครูฝึก และช่างเทคนิค น้อยคนมากครับที่จะโหดและมีฝีมือแบบลูคหรือบูแม็กซ์ครับ และอย่างที่บอกว่าผู้นำสูงสุดของช่างประปา คือตำแหน่งที่มีชื่อว่า Magistrata และ Magistratus โดย Magistrata ใช้สำหรับเรียกผู้นำผู้หญิง Magistratus ใช้สำหรับเรียกผู้นำผู้ชาย ในในเรื่องของเบนเทนก็มีผู้นำปรากฏออกมาให้เห็นครับ เธอคือ Magistrata ที่มีชื่อเล่นว่าแม็กกี้ ซึ่งเธอก็ไม่ได้แสดงพลังหรือความสามารถพิเศษใดๆให้เห็น แต่ในฐานะผู้บัญชาการสูงสุดของช่างประปา เธอมีคำตัดสินสุดท้ายในทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับองค์กร และเธอถือเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดที่ช่างประปาทุกคนต้องรับฟังเธอ และเมื่อผู้นำลงจากตำแหน่ง ผู้นำแต่ละคนจะมีสิทธิ์เลือกผู้ที่เหมาะสมในการรับตำแหน่งผู้นำคนใหม่ ส่วนช่างประปาในเรื่องมีใครบ้างนั้น บอกได้เลยว่าเยอะมากครับ เอาไว้ผมทำคลิปแยกให้รับชมในภายหลังจะดีกว่า แอสมัตกับช่างประปา บางคนคงแอบสงสัยว่าแอสมัตมีความเกี่ยวข้องอะไรกับช่างประปา แอสมัตนั้นทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับช่างประปาครับ แต่จากการให้ข้อมูลของคุณเดเวนแมคดัฟฟี่ แอสมัตแกไม่ได้มีอำนาจเหนือไปกว่าช่างประปา หรือมีอำนาจที่จะไปสั่งช่างประปาได้ เพราะช่างประปาเปรียบเสมือนกับตำรวจ ซึ่งถือเป็นผู้พิทักษ์กฎหมายครับ มีอำนาจที่สุดในอวกาศ จากข้อมูลของคุณเดเวนได้เปิดเผยว่าในจักรวาลเบนเทนมีหน่วยงานหรือองค์กรพิทักษ์กฎหมายในอวกาศอยู่อีกมากมาย นอกเหนือไปจากช่างประปาที่เราเห็นกันในเนื้อเรื่อง แต่ช่างประปาเป็นองค์กรเดียวที่ได้รับการยอมรับจากผู้ลงนามในสนธิสัญญาทางช้างเผือกทั้งหมด ทำให้ถือได้ว่าช่างประปาเนี่ยเป็นองค์กรพิทักษ์กฎหมายอวกาศที่มีอำนาจมากที่สุดในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเลยก็ว่าได้ครับ ช่างประปามืด The Looter คืออดีตหน่วยปฏิบัติการภารกิจมืดของช่างประปาโลกที่ปฏิบัติหน้าที่ในมิตินอลนำทีมโดยเซเวนติส แต่เมื่อช่างประปาโลกเข้าร่วมกับช่างประปาอวกาศ พวกลูเตอร์ก็ได้แยกตัวออกมา และกลายเป็นหนึ่งในองค์กรวายร้ายของเบนเทนแทน โดยเป้าหมายหลักของกลุ่มลูเตอร์ก็คือการกำจัดเบน เพราะพวกลูเตอร์เชื่อว่าเบนไม่เหมาะสมกับออมนิทริกซ์และการมีตัวตนอยู่ของเบนนั้นถือว่าเป็นภัยคุกคามของจักรวาล ส่วนข้อมูลแบบเจาะลึกของลูเตอร์เนี่ยผมก็จะทำคลิปแยกให้ในภายหลังนะครับ ช่างประปาอื่นๆ แน่นอนว่าที่เราเห็นกันในเนื้อเรื่องเนี่ยคือ Prime Timeline ซึ่งเป็นเรื่องราวของเบนพรามเพราะงั้นช่างประปาที่เราเห็นก็คือช่างประปาของไทม์ไลน์หลัก แต่ช่างประปาไม่ได้มีเพียงแค่ไทม์ไลน์เดียวครับ เพราะไทม์ไลน์อื่นๆก็มีช่างประปาเช่นกัน ยกตัวอย่างก็เช่น t e t e x ในมิติที่ ยี่สิบสาม ก็เป็นช่างประปาของมิติที่ ยี่สิบสาม หรือลูคของไทม์ไลน์อนาคต ก็เป็นช่างประปาของไทม์ไลน์อนาคตครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับประวัติและความลับของช่างประปา ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยผมก็นำมาจากในการ์ตูนเว็บแฟนดอมและบอร์ดต่างๆ ส่วนภาพและวิดีโอทั้งหมดนั้นผมก็นำมาจากการ์ตูนเบนเทนใน เอช บี โอ Go ครับ ก็เช่นเคยครับ หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องกันด้วยนะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยไว้ด้วยณที่นี้เลย สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ คลิปหน้าเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามกันได้เลย ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน RosinantE TV สวัสดีครับ